เติมความสุขให้คุณทุกวัน ดูไทยวิชั่น Channel
ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการ The Rich Non Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่มาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขณะนี้เรามาเปิดรายการกันที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ ทำให้เราได้มาเปิดรายการในวันนี้ที่ในแวดวงของรายการในวันนี้เนี่ยอยากจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกันนะครับว่าหลังจากสภาวะน้ำท่วมผ่านมาแล้วนะครับก็จะมีงานอะไรที่เข้ามารองรับนะเป็นบูรณาการเลยทีเดียวนะครับงานมหกรรมสินค้า Builtech 12 Con Expo 12 นะครับและ Energy Saving 12 เรียกว่า 3 in 1 เลยทีเดียวนะครับภายใต้แนวคิดฟื้นฟูบ้านและเมืองนะครับในวันที่ 5-8 เมษายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคกรุงเทพมหานครนะครับจากวิธีการที่ผ่านมานี่นะครับงานแสดงสินค้า 3 งาน ซึ่งได้แสดงสินค้าวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างตกแต่งงานแสดงสินค้าเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์เพื่อธุรกิจก่อสร้างแล้วก็บริการ แสดงสินค้าต่างๆนะครับ สินค้าวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งอุปกรณ์การก่อสร้างและการประหยัดพลังงานนับว่าเป็นนวัตกรรมสินค้าครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับที่จะช่วยพัฒนาบ้านเมืองตลอดจนอาคารสถานที่ต่างๆอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดฟื้นฟูบ้านและเมืองครับเราไปฟังเสียงคุณชาตรีมัคคากรรมการผู้จัดการบริษัท TTF International จำกัดกันนะครับเขาจะพูดในรายละเอียดเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันครับ
ครับสำหรับไฮไลท์ของงาน แสดงสินค้า 3 in 1 ซึ่งประกอบด้วยงาน Builtech งาน Energy Saving และงาน Con Expo ในครั้งนี้นะครับ นอกเหนือจะมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง และอุปกรณ์ประหยัดพลังงานต่างๆ แล้ว เรายังมีกิจกรรมที่ทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะยิ่งท่านที่ เคยประสบกับภาวะโดนน้ำท่วมจะต้องพลาดไม่ได้ เพราะว่าเราจะมีการจัดนิทรรศการ บ้านหลังน้ำท่วม ว่าจะต้องแก้ไขปรับปรุงกันยังไง ไม่ว่าท่านจะซื้อใหม่หรือสร้างใหม่รวมไปถึงการซ่อมแซม นอกจากนี้แล้วยังมี การแสดงที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือบ้านลอยน้ำนะครับซึ่งไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อน ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจมาชมได้ในงาน Builtech งาน Energy Saving งาน Con Expo ระหว่างวันที่ 5-8 เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนาขอบคุณครับ
สำหรับงาน Builtech ครั้งนี้นะครับ ขอแนะนำเลยตัวนี้เป็นพื้นไม้ งาน decking outdoor จากผลิตจากไม้ไผ่นะครับผม รับประกัน 20 ปี มอบปลวกไม่ขึ้นแน่นอน แล้วก็ ในส่วนของตัวพื้นผิวนี่ก็ตัวสีธรรมชาตินะครับจากตัวพื้น decking outdoor แล้วก็มีเป็นพื้น flooring indoor นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ว่าเป็นไม้ไผ่อัดไม้ไผ่ประสาน แล้วก็ไม้ไผ่สีเป็นลงเป็นสีคาร์บอนนะครับ งานนี้พิเศษพิเศษสุดๆ ครั้งแรกและครั้งเดียวครั้งแรกในประเทศไทย กับพื้นไม้ decking outdoor ที่มีโรงงานเดียวในโลกที่ผลิตได้นะครับ ตัวนี้ตารางเมตรละ 1,800 บาท นะครับ ยังไงก็เชิญได้ที่บูธผมในงาน Builtech ประสิทธิ์ถงสรานนท์ครับผมจากบริษัท APT Board
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่เรื่องเรียกว่าทุ่นจิ๊กซอว์ลอยน้ำนะฮะ เป็นนวัตกรรมของคนไทย แล้วก็มีการออกแบบมาเพื่อสะดวกในการติดตั้งและใช้งาน เหมาะสำหรับการที่จะทำเป็นโป๊ะสะพานท่าเทียบเรือ ทางเดินลอยน้ำ รวมจนถึงมา apply ในการทำเป็นบ้านลอยน้ำหรือที่จอดรถลอยน้ำนะครับ ซึ่งเราภูมิใจที่จะนำความรู้เทคโนโลยีใหม่นี้มาเสนอในงาน Builtech แล้วก็พร้อมทั้งสมนาคุณโปรโมชั่นพิเศษ เป็นโอกาสพิเศษนะครับสำหรับในงาน Builtech นี้ทางบริษัทนำเสนอ ส่วนลดพิเศษ 50% เฉพาะในงาน Builtech นี้เท่านั้นนะครับ และยังแถมฟรีในการออกแบบและขนส่งติดตั้งถึงหน้างาน นะครับ อย่าลืมนะครับ เชิญมาพบกันที่งาน Builtech ครับ
ครับท่านผู้ชมครับคำว่า 3 in 1 เนี่ยนะครับแหมมันรู้สึกว่ามันถึงใจนะครับเรียกว่าทุกรสทุกชาติอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับในงานนี้เนี่ยท่านจะได้ทุกรสชาติโดยเฉพาะท่านที่ประสบกับปัญหาหรือมีประสบการณ์กับน้ำท่วมมาแล้วเนี่ยนะครับเราไปดูนะครับในเรื่องของการปรับตัวให้อยู่กับน้ำเนี่ยเขาทำกันอย่างไรน่าสนใจนะครับพลาดงานนี้ไม่ได้เราไปชมกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วผมจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับรายละเอียดของรายการพิธีกรรับเชิญของเรารออยู่แล้วอีกสักครู่พบกันครับ